สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับล่าสุดก็ได้มีการอัปเดต patch สามจุดสาม ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับทุกคนส่วนตัวค่อนข้างพอใจมากๆนะครับเพราะนอกจาก gameplay รูปแบบใหม่ที่ทำให้นึกถึงวันวานในวัยเด็กก็คงหนีไม่พ้นตัวละครใหม่หน้าเก่าอย่าง Scaramouche หรือชื่อใหม่อย่าง Wanderer นะครับและคุณผู้ชมรู้กันไหมครับว่าเราสามารถตั้งชื่อกับ Wanderer ได้นะครับใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้เราอยากตั้งชื่อให้ใหม่ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่สองนะครับใช้ ยู ดี ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ในส่วนนี้ขอแจ้งไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องของ Wanderer บางส่วนนะครับฉะนั้นใครที่อยากเสพเนื้อเรื่องด้วยตัวเองก็ให้ข้ามไปก่อนนะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อของ Wanderer เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับอันดับแรกคุณผู้ชมไปเล่น quest บทสลับฉากฉากที่สามพระวิหารที่ล่มสลายที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน patch สามจุดสาม ก่อนนะครับแอบ spoil เล็กน้อยนะครับว่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องของ Wanderer ตั้งแต่ต้นจนจบและปูบทต่อจากนี้นะครับใครที่อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงก็ต้องลองไปสัมผัสเองนะครับ ด้วยความที่ว่า Wanderer อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จึงต้องการที่จะละทิ้งชื่อเดิมนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับนายดาก็ได้เสนอว่าทำไมถึงไม่ตั้งชื่อใหม่ล่ะและนั่นจึงเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่ต้องมอบชื่อให้กับ Wanderer หรือผู้พเนจรคนนี้ซึ่งการตั้งชื่อเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งยังไงก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราตั้งชื่อมั่วๆไม่คิดหน้าคิดหลังระวังโดนแบน ไอ ดี แบบไม่รู้ตัวนะครับสำหรับกฎในการตั้งชื่อจะต้องไม่เกี่ยวข้องหรือมีส่วนร่วมกับหนึ่งนะครับเนื้อหาที่เป็นการเลือกปฏิบัติใดๆที่เกี่ยวกับเชื้อชาติเพศศาสนารสนิยมทางเพศชาติพันธุ์การเมืองและอื่นๆนะครับสองเนื้อหาที่กลั่นแกล้งหรือดูถูกนักการทางคนอื่นๆนะครับและสุดท้ายสามเนื้อหาต้องห้ามหรือไม่เหมาะสมนะครับหากไม่ทำตามก็จะมีบทลงโทษหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระงับการโต้ตอบรีเซ็ตการตั้งชื่อบังคับให้ออฟไลน์ห้ามเข้าสู่ระบบและระงับบัญชีเป็นต้นนะครับและถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ตั้งชื่ออะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถกดรายงานได้นะครับยังไงก็คิดดีๆนะครับว่าเราจะตั้งชื่อให้ Wanderer ว่าอะไรและการตั้งชื่อ Wanderer นะครับเราสามารถตั้งได้สองรอบนะครับรอบแรกตัวเกมจะให้เราตั้งชื่อตอนช่วงท้ายของ quest นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราจบ quest นะครับเราก็จะได้ไอเทมที่ชื่อว่าปากกาตั้งชื่อมานะครับซึ่งไอเทมนี้แหละนะครับที่สามารถเปลี่ยนชื่อให้ Wanderer ได้อีกครั้งนะครับและก็ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าการเปลี่ยนชื่อโดยใช้ไอเทมปากกาตั้งชื่อจะเป็นการเปลี่ยนชื่อครั้งสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนรอบที่สองนี้แล้วนะครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกยังไงก็เลือกชื่อให้เหมาะกับ Wanderer ที่กลับตัวเป็นคนดีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ Wanderer ตอนนี้ผมตั้งชื่อ Wanderer ว่า Horizon นะครับที่แปลว่าเส้นขอบฟ้า ไม่รู้ว่าเหมาะกับ Wanderer หรือเปล่านะครับแต่คือในช่วงนั้นเนี่ยมันนึกถึงชื่อนี้จริงๆนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับตั้งชื่อ Wanderer กันว่าอะไรคุณผู้ชมตั้งชื่ออะไรก็มาแชร์กันได้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ